สัญญาจะซื้อจะขายใครเป็นผู้มีอำนาจเซ็นอ่ะมีคนสอบถามครูทรายเข้ามาอีกแล้วนะในเรื่องของสัญญาจะซื้อจะขายว่าครูทรายคะสัญญาจะซื้อจะขายที่เราทำกับลูกค้าเนี่ยจะต้องเป็นใครเซ็นดีจะเป็นผู้จัดการขายเป็นโปรเจกต์เป็นพนักงานขายหรือว่าเป็นเจ้าของดีครูทรายขอเรียนให้ทราบอย่างนี้ค่ะว่าจริงๆแล้วอ่ะจะเป็นใครก็ได้แต่จะต้องมีหนังสือมอบอำนาจอย่างถูกต้องยิ่งถ้าหากว่าเรานะเป็นนิติบุคคลนะก็จะต้องดูรายชื่อกรรมการนะคะว่าท่านไหนเป็นผู้มีอำนาจผูกพันกับบริษัทก็ให้ทำหนังสือมอบอำนาจให้กับบุคคลที่เราจะต้องการให้เซ็นแต่สิ่งสำคัญก็คือความรู้ค่ะ ผู้ที่เซ็นจะต้องมีความรู้ในเรื่องของสัญญาจะซื้อจะขายที่ถูกต้องตามกฎหมายจัดสรรตามพรบจัดสรรที่ดินแล้วก็จะต้องเข้าใจด้วยว่าเนื้อหาข้างในมันเป็นอย่างไรนะจะต้องระวังเรื่องอะไรบ้างในเรื่องของการคุ้มครองผู้บริโภคในเรื่องของการรับประกันในเรื่องของการที่จะดูนะว่าจะปกป้องหรือว่าคุ้มครองบริษัทของเราด้วยอย่างไรนะคะสิ่งสำคัญอยู่ตรงนี้ค่ะถ้าไม่เข้าใจเวลาเซ็นไปก็อาจจะเกิดความเสี่ยงมีปัญหาหรือแม้กระทั่งว่าถ้าลูกค้าเนี่ยสอบถามเข้ามาหรือให้อธิบายให้ฟังเนี่ยก็อาจจะอธิบายไม่ได้นะซึ่งก็จะทำให้ลูกค้าไม่เกิดความเชื่อถือเราเพราะฉะนั้นนะตรงนี้ครูทรายสรุปให้ว่าจะเป็นใครเซ็นก็ได้แต่ผู้เซ็นจะต้องมีหนังสือมอบอำนาจที่ชัดเจนถูกต้องแล้วก็เป็นผู้มีความรู้ด้วยค่ะ